ตัดสินใจเด้อใจเด้อ อย่าสู่ไปละเมอ อย่าสู่ไปคิดนำ ปล่อยมันไปตามกรรมตามประเพณีกำหนดไว้ ฮักจริงนั้นมีกับคนทั่วไป บางคนข้างในมีทั้งฮักจริงฮักหลอก โอวาสนาเกิดมาชาตินี้ซ้ำซอก ตัวเฮาฮักจริงอยู่ดอก แต่เขานั่นหลอกให้เฮาเสีย ทุกคนคะ ก่อนจะเข้าคลิปมื้อนี้ก็ฮ้องเพลงให้ฟังนิดนึงนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งลาว ฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง YouTube แพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านคะ มื้อนี้น้องแพรวาก็มีเรื่องราวดีๆเนาะที่จะมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะคะ เรื่องกับอ่าคำหล้าเป็ดน้อยกับกาบของเฮานะคะ ทุกคนเนาะ คือหลายๆคนก็อาจจะติดตามแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่าหลังจากที่น้องนะคะ ได้นำเงินก้อนแรกที่ได้จากการขึ้นฮ้องเพลงหรือว่าไลฟ์สดนะคะเนาะ แล้วก็ไปมอบให้แม่นะคะ แล้วก็จะมีทีมงานเนาะอ่ายูทูบเบอร์ทั้งฝั่งลาวนะคะ ทุกคนหลายๆช่องเนาะ เพิ่นก็จะมาให้กำลังใจมาคอยซัพพอร์ตอิหยังต่างๆนานานะคะ ทุกคนแล้วก็ถามไถ่นะ และสิ่งที่แพรวาได้เห็นนะคะ ภาพบรรยากาศคือมันอบอุ่นนะคะ อบอุ่นมากๆเลยเนาะบ่ฮู้ว่า เอฟ ซี หันทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังอะมีความคิดเห็นแนวใดนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับแพรวาหรือเปล่าอิหยังต่างๆนะคะ แต่แพรวาบอกเลยเบิ่งเลยแบบ อืม อบอุ่นดีนะทุกคนมันเฮ็ดให้เฮาได้ฮู้ว่าอ่าคนลาวนะคะ ยังหลายๆคนเนาะที่เพิ่นอ่าสนับสนุนกับคนที่มีความอ่ากล้าหาญมีความพยายาม มีความมานะอ่าอดทนนะคะ ทุกคนมีความมานะบักบักบั่นอดทนหรืออิหยังสักอย่างนะคะแพรวาก็เว้าบ่ค่อยถืกปานใดเนาะจ้ะพี่น้องแต่มื้อนี้แพรวาจะมาเว้านะคะ หลังจากที่ได้มอบเงินเนาะให้พ่อให้แม่นะคะก็จะมีการที่แบบว่าน้องคำหล้าเพิ่นก็จะไปขอพรหรือว่าไปกราบพระอาจารย์นะคะ ทุกคนที่ว่าเคยทักทักท้วงเพิ่นเนาะว่าเออน้องจะมีชื่อเสียงในการฮ้องเพลงนะคะน้องจะอ่าได้ไปเป็นนักฮ้องนักอิหยังต่างๆนะคะ แล้วล่าสุดคือได้เข้าห้องอัดแล้วนะคะ ทุกคนเตรียมเข้าห้องอัดมื้อนี้เนาะแพรวากะเอาจริงๆนะทุกคนกะเรื่องนี้ก็บ่อยากจะเว้าถึงปานใดเนาะแต่ก็ขอเว้านิดนึงคือแพรวากะได้อ่ามื้อเช้านี้น้องก็โทรมาหานะคะ คือว่าเออก็เลยถามว่ามื้อนี้บ่เข้าห้องอัดน้องก็บอกว่าน่าจะมื้อนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าก็เวียกงานก็ยังหลายนะคะ เพราะว่ากลับไปทางฝั่งลาวเนาะทุกท่านก็อาจจะฮู้นะคะ ว่าน้องกลับไปฝั่งลาวนอกจากจะนำเงินไปมอบให้พ่อให้แม่แล้วน้องก็อาจจะไปธุระปะปางอิหยังของที่พี่ๆฮู้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือไม่แน่ใจนะทุกคนเฮาก็ยังยังบ่ทันได้ด่วนจะสรุปนะคะ ทุกคนเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ น้องแพรวาขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่ต้องพลาดทุกคลิปของน้องแพรวานะคะ พิเศษที่สุดก็อย่าลืมซอยสนับสนุนโดยการเบิ่งโฆษณาดูโฆษณาให้น้องแพรวานำเด้อทุกการอ่ากดไลค์ทุกการดูโฆษณาคือกันละอ่ากำลังสำคัญเด้อพ่อแม่พี่น้องนะคะ ตื่นเต้นนะคะทุกคนนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาหรอก แต่ว่าตื่นเต้นเนาะแล้วก็รู้สึกแบบภาคภูมิใจ มันเป็นกระแสที่ดีนะ จริงๆอะแพรว่าก็เลยคิดว่าเออแพรว่าก็โชคดีนะที่ตัดสินใจมาเฮ็ดคลิปนี้นะทุกคน เพราะว่าแรกๆอะคือไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งแบบว่าเออ เห็นน้องเนาะตัวน้อยๆนะทุกคนเนาะตัวน้อยๆแล้วก็แบบมีความกล้าหาญแต่แพรว่าก็ได้คุยกับน้องนะนิดนึงว่าก่อนที่น้องจะมีวันนี้ได้อะคือน้องก็มีความรู้สึกที่แบบใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ทุกคนก่อนที่จะมีวันนี้มีวันนี้คือยังไง มีมีมื้อนี้ก็คือการที่แบบว่าน้องได้เข้ามาอยู่ในวงวงเพชรลำเพลินนะคะ ทุกคนเนาะแม่นบ่จากที่มีความอ่าประสงค์อยากจะไปเข้าอ่าวงหมอลำอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ทุกคนเนาะแต่กะมาประสบผลอ่าสำเร็จอยู่วงเพชรลำเพลินนั่นคือบุญหนุนนำนะทุกคนคือครูสร้างครูสมเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เฮามาอยู่นำกันนะคะ ทุกคนสักวันหนึ่งก็ต้องโคจรมาพ้อกันคือเก่านะคะกะน้องก็ได้เว้าว่าก่อนที่จะมาฮอดนี่ก็ชีวิตมันก็มีหลายอย่างนะคะ ทุกคนเนาะเฮาก็แบบเออต้องรอโอกาสอิหยังต่างๆนานาแต่ว่าวันนี้คือมาถึงแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีน้องพ่อแม่พี่น้องและกะหลังจากที่เพิ่นได้นำเงินนะคะ ไปมอบให้พ่อกับแม่เนาะแล้วก็ได้ไปเนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะ จะให้ดูนิดนึงเนาะนี่นะคะ ก็จะพากันไป นี่ค่ะ
หัวหน้าเพิ่น
นี่ค่ะ
แต่ว่าให้ลูกชายคนน้องชายผู้นี้โจโยมนินทร์เพิ่นเป็นผู้บริหาร
ขออนุญาตถามจักคนแล้ว
หมายถึง
อายุ
อายุ
โอ้ <laughs> อายุเท่าไหร่เอ่อศูนย์หนึ่งพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง
อ๋อ
หกสิบห้า
โอ้ยังหนุ่มยังน้อยบารมียังหลายอยู่
หนุ่มน้อยอยู่บ่
เออ ยังสอยังใสอยู่
เจ้าค่ะ
เออถือว่ามีศีลหลายมีบารมีหลาย
เจ้าค่ะ
จังสอใสปานนี้
เจ้าค่ะ
ถือว่าเป็นผู้มีบุญ
เจ้าค่ะ
เอ่อสามารถเบิ่งลูกหลานเป็นร้อยเป็นพันผู้มาอยู่นำ
เจ้าค่ะ
และก็รักษาธุรกิจที่รุ่งเรืองแบบนี้ถือว่าผู้ประสบผลสำเร็จหรือว่ามีบุญมาก
เจ้าค่ะ
เออ อันนี้เป็นลูกชาย
อันนี้เป็น
ใช่ครับ
เออจักคนแล้ว
ลูกชายเป็นผู้ใหญ่บ้านพร้อม เป็นผู้ใหญ่บ้านพร้อม
สี่ห้าครับ
โอ้ยังหนุ่มยังน้อยอยู่เลย
เขาก็ตั้งวงอีกคณะหนึ่งของเขา
อีกวงหนึ่งครับ
กำลังกำลังก่อตั้งเพิ่งได้สอง
ไล่เลี่ยกัน
อืม
ปี
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาลูกน้องครับบริวารครับสองร้อยกว่ากันครับ
โอ้
กับสามร้อย
เป็นบุญหลาย
ก็ให้น้องคำลานี่เพิ่นไป
ลูกสาวไปอยู่นำ
เพิ่นไปอยู่นำคุณย่านี่ไปอยู่นำคุณย่า
แม่นผู้โทรหามื้อนั้นบ่
โดย
แม่นเพิ่นนี่บ่
อัน คนละคนอันนั้นเจ้านายเจ้านายเขาหน่อย
เออ โอ
แต่ว่ากับเพิ่นเข้าห้องหมอได้หลังจากอาญาทวง
้ โอ้อืม
ติดเชื้อแบบเฉียบพลัน
ใครแน่ล่ะติ
ไข้แน่เขาน้อยก็เลยบอกตามที่อาญาบอกให้ไปแก้
เออเออเออ
ลำ เพิ่นไปแล้วไข้แน่
เออ
อันนี้คืออันเขาน้อยก็คือเห็นคำที่อาญาบอก
เออ
เขาน้อยก็เลยย่างตามความฝันคนเดียวมานั่งรถจากกรุงเทพบ่ฮู้จักทางอาญา
อืม
มาลงบ้านแพงบ่ฮู้ฮอดเลยเลยไปตั้งแปดกิโลก็ย่างย้อนกลับมาโชคดีมีคนช่วยบอกบุญที่เฮาสร้างไว้เขาน้อยเชื่อแบบนั้น
แม่นก็เป็นบารมีบุญเคยสร้างบารมีเคยก่อแต่พังหลังไม้มาจึงสามารถเคยกินข้าวความพากินปลาความถ้วยกินกล้วยความหวีกินปีความต้นเนาะอาบน้ำความว่างและบุญจุดนั้นจึงมาแล้วก็สองมาย้อนบารมีแห่งอธิษฐานให้เป็นจุดฮอดมุ่งหมายจุดใฝ่ฝันเออมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีมื้อประกอบวันงามมื้อเฮงมื้อโศกก็ว่าแม่นให้เจริญทั้งโยมแม่ออกเน้อให้พอคือกันและพร้อมด้วยแม่ออกทั้งสี่ทั้งห้าทางหกทานให้คนเกิดทางเกิดมีอย่าทุกข์อย่าลำบากอย่าสับสนอย่าวุ่นวายเจริญงอกงามหังมี
สาธุ
สมพรปากเด้อ
ขาน้อยค่ะอยากให้อาญาเบิ่งดวงว่าขาน้อยสิพาพ่อกับลุงไปได้ไกลบ่นะ
อืม ไผเป็นพอผู้นั้นบ่เอิ้นเอิ้นในนาม
นี่ผู้นี้เป็นพ่อ
ผู้นี้ผู้หัวหน้าเพิ่นเอิ้นพ่อ
พอ เออเออ
เราเป็นลูกสาวแล้วครับ
โอ
เพิ่นผูก้ซอยเอาแขน
สาธุ
ผูก
รับ
เพิ่นมาอยู่นำ
แขนนำผูกมัน
นี่นะคะ
นำวงนี่วงหมอลำที่ลำเพลิน
ทุกคนเนาะก็เป็นภาพบรรยากาศที่เห็นและอบอุ่นซะเหลือเกินนะคะก็สาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อสาเนาะก็จะเป็นจังได๋เราก็ต้องติดตามกันต่อไปเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องนะต้องขอโทษขออภัยนะคะ
อ๋อ
คือแบบแพรวาไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ ทุกคนมันร้อนมาก คือเห็นแล้วก็อบอุ่นนะคะ ทุกคนเนาะก็เลยนี่แหละเป็นสิ่งที่อ่าเห็นในเฮาเห็นแล้วก็แบบรู้สึกแบบมีความสุขนะคะ ในฐานะที่แพรวาเป็น เอฟ ซี เนาะหลายๆคนหลายๆท่านว่าเป็นหยังคือต้องให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ติดตามแล้วก็รู้สึกแบบว่าเออชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบน้องออกหน้าออกตานะ เอาจริงๆนะทุกคนแพรวาก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุผลหยังนะแต่แพรวาแบบว่าแพรวาเหมาะมักน้องนะมักน้องเนาะทุกคนเป็นคนที่แบบว่าบ่เวอร์วาแล้วก็บ่เวอร์เกินไปแล้วก็พอแพรวาได้คุยกับน้องจริงๆนะทุกคนเอาจริงๆนะเสียงในโทรศัพท์กับคำเว้าที่น้องได้เว้าอ่ะผ่านสื่อหรือว่าอ่าในช่อง YouTube ต่างๆ เหมือนกันเดะเลยนะทุกคนนะแพรวาได้ได้คุยกับน้องนะได้คุยกันตั้งแต่ประมาณ ห้าหกวันที่แล้วแล้วนะทุกคนเนาะก็ก็แชทถามกันอยู่ตลอดเวอ่าเวลานะคะ ทุกคนน้องก็เป็นคนที่น่ารักนะ จริง ๆ เลยแหละอ่าเป็นคนที่แบบว่า ฟังสำเนียงในการเว้านะคะ ทุกคนในการที่สื่อสารบ่ว่าจะเป็นทางอ่าอ่าโซเชียลหรือว่าในทางโทรศัพท์ หรือว่าคุยกันต่อสายแบบเนี้ยก็เป็นคนที่ฟังแล้วเออบุคลิกท่าทางดีนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้คือณวันนี้เด้อจ้าแต่ว่าวันข้างหน้าแพรวาก็บ่ฮู้นะคะ แต่วันนี้แพรวาก็รู้สึกว่าเออก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะก็เป็นรู้สึกแบบอ่าถืกชะตาและก็อยากจะสนับสนุนน้องนะคะ ทุกคนก็เลยอยากจะนำเรื่องราวดีๆเนาะและล่าสุดวันนี้น้องก็ได้อ่าได้มาพูดว่าน้องก็จะไปอ่าเข้าห้องอัดนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าห้องอัดแล้วจะเฮาก็ได้เห็นภาพนะนะคะ ทุกคนนี่ก็คืออ่าภาพบรรยากาศเนาะที่ห้องอัดก็มีคุณคุณแม่พรนะคะ ก็ได้เอาลงเลยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าเออกะหลังจากที่ได้ไปกินข้าวกินน้ำกันนะคะ ทุกคนก็จะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปห้องอัด อิหยังต่างๆนานาเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ให้การอ่าสนับสนุนนะคะ รับรับชมรับฟังเนาะก็ให้กำลังใจน้องนะคะ เพราะว่าแพรวาเชื่อว่าแบบความรู้สึกดีๆนะคะ จากที่คนมอบให้เนาะมันก็จะเป็นผลดีต่ออ่าตนเองแล้วก็หรือว่าบุคคลรอบข้างนั่นเองนะคะ แต่ว่าในกรณีที่หลายๆ คนเป็นห่วงนะคะ เรื่องต่างๆ นานาที่มีกระแสดราม่าอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคนที่พูดถึงแพรวานะคะ ในทางที่บ่ดีในทางที่ลบนะคะ หรือว่าอ่าแพรวาอาจจะพูดพูดถึงเขาบุคคลนั้นในทางที่ดีอ่าในทางที่บ่ดี และก็ในทางที่อ่าลบนะคะ แพรวาก็บอกว่า โอเคนะคะ ทุกคนก็น้อมรับทุกคำติชมนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณพูดนะคะ และสิ่งที่คนอื่นเขานำเสนอนะคะ ก็ล้วนมาจากการกระทำของคุณทั้งนั้นแหละค่ะทุกคน แต่ถ้าการกระทำที่แพรวากระทำเกินไป แพรวาก็ต้องน้อมรับในคำพูดนะคะ และแพรวาย้ำว่าไม่ใช่แพรวาคนเดียวนะคะ ที่พูดแบบนั้นนะคะ หลายๆหลายๆช่องหลายๆช่องทาง หรือว่าหลาย ๆ คนก็พูดนั้นเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าน้องอ่าคนท่านนั้นบอกว่าจะมีอะไรมีปัญหาอะไรก็ก็ก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนมันก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องตามกาลเวลานะ แต่แพรวาจะบอกเลยว่าคนประเภทนี้นะคะ อย่าเอาชีวิตเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยค่ะ มันเปลืองค่ะ เปลืองสมองและเปลืองเวลาค่ะ เปลืองเวลาทำมาหากินจริง ๆนะคะ ไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงด้วยค่ะ จริง ๆอะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปล่าสุดเนาะที่คุณแม่พรนะคะ เอาลง
เดินทางแล้วไอ้ไทเต้เขาก็เนิร์ดได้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 
ปัจจุบันหาก็ออกบ้านได้ประมาณสามสิบโลแวะกินข้าวแล้วครับ
คนละอัน
กำลังแวะกินข้าวเติมพลังก่อนค่ะพี่น้อง พี่น้องถามหา
เติมเพิ่มพลังก่อน เติมพลังงานก่อน
แกง แม่ยังบ่ทันแกล้งแม่ก็หากะตื่นแม่แม่พรหากะตื่น
ใส่เป็นบ่
อ่าเห็ด
ไอ้พ้นอีแม่
เห็ดแม่เอาไปแกงที่กรุงเทพแม่อสวัสดิ์กินด้วย
น้องสาว เฮ็ดเฮ็ดน่ะยังบ่ได้อันยังบ่ได้ล้างใช่แม่แม่จะเอาไปแกงอยู่กรุงเทพ
เออ เออ
กินข้าวเสร็จนะคะ กินข้าวเสร็จคำหล้าเดินทางเข้าห้องอัดนะคะ คือตอนนี้ก็พักกินข้าวก่อนนะคะ ก็จะมี เอฟ ซี บอกว่าน้องคำหล้าเก่งขอให้อ่าคุณครูบาอาจารย์สอนน้องถ้าไม่ดีอย่าปล่อยผ่านนะครับ เพราะอย่าปล่อยผ่านนะคะ เพลงแรกจะเป็นใบเบิกทางให้น้องมียอดวิวหลายๆ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ทุกคน คือคนเราอ่ะจะดีหรือจะเลวจะไปต่อข้างหน้ายังไง ก็เหมือนที่เหมือนที่คุณครูสอนนักเรียนใช่ไหมคะทุกคน ถ้าเราสอนผิดตั้งแต่วันแรก สอนจับปากกาผิด เราก็จะผิดแบบนั้นตลอดไป ถ้าเราสอน ถ้าคุณครูสอนในวิธีการเขียนให้เด็กนักเรียนแบบผิดๆ นักเรียนก็จะจำแบบผิดๆนั่นต่อไป กรณีที่คอมเมนต์ท่านนี้ก็เหมือนกันนะคะว่าอ่าอยากให้คุณครูบาอาจารย์นะคะ แบบถามว่าน้องร้องบ่ม่วนนะคะตรงใจหรือว่ายังไม่ดีพอที่สุดของที่สุด แล้วก็ให้พยายามพยายามจนกว่าว่าโอเค แบบนี้มันดีตามที่ครูบาอาจารย์นะคะ ได้บอกได้กล่าวนั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าสิ่งที่เราจะได้รับตอนแรกหรือว่าครั้งแรกนี่คือ อยากจะไม่ต้องอ่อนไม่ต้องแบบอ่อนให้ทุกคนอยากให้ใส่มาเต็มที่เลย เราจะได้รู้ว่าเออมันจะไปต่อยังไง ถ้าคนเราจะรับอะไรได้เราก็คือรับตั้งแต่เริ่มแรกใช่ไหมคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ น้องแพรวาบอกเลยนะคะ ว่าต้องขอขอบพระคุณหลายๆนะคะ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเนาะที่ให้การสนับสนุนนะคะ ทั้งที่ทักมาทางเฟซนะคะ แล้วก็โทรมาทางอ่าอ่าส่วนตัวด้วยนะคะ ที่โทรมาถามไถ่นะคะ แล้วก็บอกให้กำลังใจเป็นห่วงมากมายนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะอ่าขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ ขอบคุณอายสายฝนแล้วก็ที่เพิ่นได้แบบว่าฮู้จักนะคะ หรือว่าอ่าเป็นญาติสนิทมิตรสหายของคำหล้าเป็ดน้อยกับกาบนะคะ หรือว่าคำหล้าเพชรลำเพลินนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะแพรวาก็จะเก็บไว้เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ แล้วก็น้อมรับทุกคำติชม น้อมรับทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกคนเนาะแพรวาเชื่อว่านะคะ ทุกคนถ้าเราคิดดีทำดี ถ้าเราไม่ไปเบียดเบียนใครก่อนนะคะแพรวาคิดว่ามันไม่มีอะไรง่ายได้หรอกค่ะ เพราะว่าความอิจฉาริษยานะคะ ทุกคนหรือว่าความที่แบบว่ายึดมั่นถือมั่นในตัวเองอะทุกคนล้วนมีกันหมดนะคะ ยกเว้นว่าใครจะเห็นก่อน ใครจะเห็นหลังแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนเนาะใครจะรู้ตัวก่อนว่าตัวเองยึดติดกับคำพูดของตัวเองเกินไป และใครจะรู้ตัวช้าว่าคำพูดที่ตัวเองพูดมันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะรับฟังคลิปนี้แล้วนะคะ มีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เลยจ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ